มันเป็นชั้นที่ไม่คุ้มสุดแล้วในการลงนะครับเนาะ ชั้น5มาไหมครับชั้น5แทบจะไม่มาเลยอ่ะหายนานตั้งแต่ช่วงปีนู้นเลยอ่ะ โอเคเอาล่ะ นี่คือเทคนิคสำหรับผมที่ผมเป็นคนคิดเองนะ มันอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ก็ประหยัดปืนได้เลยทั้งสองห้องนะครับ เอาล่ะวิธีการก็คืออันดับแรกอ่ะห้องนี้เราก็ต้องล่อซอมบี้มาก่อนประมาณนี้เลย ล่อมามุมห้องก่อน แล้วก็ขึ้นไปชั้น2แล้วเราค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราใช้ประโยชน์จากการ ขึ้นชั้นการขึ้นสลับชั้นนี่แหละครับแต่ไอการขึ้นสลับชั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบสมัยก่อนอะซอมบี้มันจะยืนอยู่แบบเดิมนะแต่เหมือน dev เขาอัปเดตให้ซอมบี้หันตามที่ซอมบี้มันตีเราล่าสุดหรือว่าหันมาตามล่าเราล่าสุดนะครับ แล้วก็จะพาไปให้ดูด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันหันตามที่มันวิ่งล่าสุดนะ ตามที่มันวิ่งล่าสุดคือแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปให้ดู เห็นไหม เราก็สามารถที่จะย่องไปตีด้านหลังได้แบบฟรีๆเลย แต่แนะนำว่าอาวุธต้องทำ damage ได้มากกว่า100นะ ถ้าเกิดว่าทำ damage ไม่ถึง100อ่ะไอ้พวกนี้มันจะหันกลับมาตีเราเหมือนเดิมแล้วก็เราต้องตีพ้นระยะด้วย เนี่ยแค่เนี้ย ห้องนี้สบายๆ เราแค่ทำรอบเดียวถ้าติดรอบเดียวมันก็คือสบายเลยครับห้องนี้แต่ว่าห้องต่อไปอ่ะอาจจะทำ 3-4 รอบนะ ในการขึ้นนะครับเนาะโอเค โอ้ยขอบคุณสำหรับน้ำหอมครับผมขอบคุณมากนะครับเนาะ แต่ว่าไอห้องตรงเนี้ยเราต้องขึ้นสลับชั้นอ่ะอาจจะต้อง 3-4 รอบนะย้ำว่า 3-4 รอบ นะครับเนาะเพราะว่าชั้นเนี้ยมันไม่สามารถทำเหมือนซอมบี้ตัวมันไม่สามารถทำเหมือนซอมบี้พวกนั้นได้เพราะมันมีซอมบี้อ้วนอยู่ นะครับเนาะ มันก็เลยได้แค่นี้จริงๆมันต้องขึ้น 3-4 รอบ นะครับเนาะชั้นตรงห้องตรงเนี้ย ผมมีของขวัญเล็กๆให้ครับเป็นของขวัญอะไรเหรอถ้าเป็นดอกไม้ <laughs> ถ้าเป็นดอกไม้ก็ได้นะครับผมเนาะไม่ว่าอะไรกันความไม่ถึงอีก โอเคโอ้โอเกือบ ไม่ถ้าเกิดว่าเป็นของขวัญเอาแค่ดอกไม้ก็พอครับไม่ต้องให้เยอะอะไรขนาดนั้นนะโอ้ขอบคุณมากครับสำหรับดอกไม้นะครับ <laughs> น่ารักจริงเจียว นั่นแหละเผื่อใครอยากจะเอาสูตรผมไปใช้ก็ไปใช้ได้เลยนี่ถือว่าเป็นแชร์ให้ได้แล้ว ให้ใจได้ไหมโอ้ได้ครับได้กดใจเยอะๆก็ได้นะครับหยอกครับผม <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรสำหรับผมผมไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วอย่างน้อยเนี่ยก็คืออุ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจมากนะครับผมเนาะกี่บาทเนี่ยหัวใจนี้ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วราคามัน แต่เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับผมนะขอบคุณมากนะครับนะ <laughs> เนี่ยครับต้องสลับชั้นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆสลับห้องเนี้ยนะครับ1 บาท <laughs> โอ้ยก็ไม่เป็นไร ผม อย่างน้อยก็เป็นของขวัญเนี่ยนะครับเนาะผมก็ไม่เคยเห็น เนี่ยเราก็ต้องวิ่งสลับกันแบบเนี้ยเรื่อยๆ level up พอดีเลย ได้อะไรเอ่ยอ่ะสะเดาะเร็วขึ้น เล่นยากไหมครับเกมนี้มันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปครับผมเนาะ แต่ถ้าเป็นสลับฝั่งเล่นออนไลน์อาจจะยากนิดนึงดูลำบากมากแต่คุ้มใช่ใช่ใช่ โอเค ตรงนี้ไม่ต้องทำบั๊กแล้วไปตีบั๊กกำแพงเหมือนเดิมดีกว่าไม่ต้องบั๊กเปลี่ยนชั้นแล้ว ทำบั๊กกำแพงเลย เพราะว่าเหลือซอมบี้แค่4ตัวแล้ว โอ้ย โอ้ย 3อ้วนแล้วก็3หมัดด้วย โอเค คิดดีไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยว มีคนโกง <laughs> แต่เราเป็นโกงแบบไม่ได้ใช้ปูไง <laughs> โอ้ยโดนอีกแล้ว อันนี้บังเกอร์ไหนครับบังเกอร์ A ครับผมเนาะ อ่ะอาวุธหมดก็หมัดสิไม่อยากใช้ปืน <laughs> ต่อยหมัดเลย เอาดิ ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับผมนะขอบคุณมาก และก็ในที่สุดเราเคลียร์บังเกอร์ A ชั้น 2 และ 3 เสร็จสมบูรณ์แล้ว เย้ เราเคลียร์หมดแล้วจ้า แล้วรวมถึงเปิดกล่องทุกกล่องแล้วอ๋อยังเหลืออีกกล่องหนึ่ง ลืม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 